ารย์โทนี่เทพการขายนะครับนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปเหตุการณ์นะฮะให้พวกเราเข้าใจนะครับ เพราะว่าวันที่ เมื่อวานนี่เองนะฮะวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมขึ้นมาเนี่ยนะฮะเกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของโลกนะฮะในในวงการ ไอ ที นะเนื่องจากผมเองเนี่ยผมก็ทำงานวงการสาย ไอ ที มายาวนานเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเนี่ยผมก็ไม่พลาดที่จะติดตามนะครับแล้วก็มาสรุปให้พวกเราฟังนะว่าเมื่อวานเนี่ยวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมระบบ ไอ ที เนี่ยมันถึงล่มทั่วโลกนะทำไมระบบ ไอ ที ถึงล่มทั่วโลกเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเฉพาะเนี่ยคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ด้วยนะเป็นเฉพาะคนรับปฏิบัติการ Windows ด้วยนะครับผมนะฮะก็สำหรับชาว TikTok นะฮะผมนะฮะวันนี้ก็ไลฟ์ผ่าน TikTok Live Studio ด้วยนะครับผมนะฮะก็ยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่ามีใครสนใจใน topic นี้หรือตรงนี้ฮะก็ก็สามารถทักทายกันได้นะฮะสามารถกดเคาะหน้าจอทักทายกันได้นะครับแล้วก็เผื่อเผื่อจะรู้จักข่าวนี้กันนะถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจรู้จักข่าวนี้แล้วติดตามข่าวนี้แล้วเป็นยังไงรู้สึกไงกันบ้างนะฮะก็มามาทักทายกันได้กดแชทกันได้นะครับนะฮะแล้วรวมถึงทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยเนาะวันนี้ผมก็จะมามาสรุปเหตุการณ์นะครับมาสรุปเหตุการณ์ให้พวกเราฟัง นะมาสรุปเหตุการณ์ให้พวกเราฟังด้วยนะครับผมในนี้อ่าโอเคนะวันนี้หน้าจอของ TikTok ผมอาจจะหมุนมองไปทางขวานิดนึงนะเพราะว่าเผอิญผมไลฟ์ผ่านทางด้านของตัว TikTok Studio เนาะมันก็จะมีหน้าจอด้วยนะฮะแล้วก็จะได้เห็นในแง่ของตัวแชทหรืออะไรอย่างนี้ได้สามารถแชทคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอ่อตอนนี้อยู่ที่ไหนกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เหตุการณ์ในนี้นะครับรู้สึกยังไงแล้วก็มีมีผลกระทบยังไงกันบ้างนะอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมมาสรุปก่อนนะสมมติสรุปเป็นข้อๆนะสรุปข้อๆก่อนนะครับข้อแรกนะข้อแรกนะก็คือเกิด นะฮะเกิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะเกิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมน่าจะเป็นช่วง เออน่าจะเป็นช่วงบ่ายอ่ะ นะฮะช่วงบ่ายเวลาไทย นะฮะวันนี้เกิดที่สิบเก้ากรกฎาคมนะแล้วก็เป็นช่วงบ่ายเวลาไทยถามว่ากระทบกับอะไรบ้างกระทบค่อนข้างหลายที่นะเหตุการณ์นี้ฮะกระทบกระทบค่อนข้างเยอะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับกระทบค่อนข้างเยอะรวมถึงประเทศไทยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะขยับนิดนึงนะเกิดวันที่สิบเก้า สิบเก้ากรกฎาคมนะสิบเก้ากรกฎาคมเวลาประเทศไทยนะครับทีนี้เหตุการณ์นี้นะฮะมันเกิดขึ้นเนี่ยมันผลกระทบคือไม่ได้กระทบกับคนใช้งานที่เป็น Windows อย่างพวกเรานะนะฮะยิ่งถ้าเกิดสมมติใครใช้ที่เป็น Mac โอ เอส เนี่ยนะอันนี้อันนี้ไม่เกิดขึ้นเลยยิ่งยิ่งไม่เกี่ยวเลยนะครับเหตุการณ์ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเฉพาะภาคธุรกิจนะโอเคไหมมันเกิดเฉพาะภาคธุรกิจนะครับผมนะฮะซึ่งภาคธุรกิจที่กระทบเนี่ยมันมันต้องบอกว่าทั่วโลกจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนธนาคารถูกไหมสายการบินโรงพยาบาลร้านค้าต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้มันมันกระทบทั้งหมดนะมันกระทบทั้งหมดเลยนะครับผมนะฮะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าใครเดินทางด้วยสายการบินเมื่อวานเนี่ยนะฮะในช่วงที่กระทบเนี่ยอันนี้อันนี้เหตุการณ์ก็กระทบค่อนข้างเยอะเหมือนกันผมว่าน่าน่าจะเป็นหลายชั่วโมงนะฮะก็คิดว่า อาจจะดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบว่าบินอยู่ระหว่างช่วงนั้นแล้วระบบมันล่มถูกไหมเขาก็ต้องปริ้นเป็นกระดาษแล้วก็เขียนด้วยมือนะฮะพิมพ์กระดาษแล้วเขียนด้วยมือผมเห็นบางคนผมอ่านตัว Twitter นะหรือปัจจุบันเรียกว่า X เนี่ยนะบางคนก็โชว์ให้ดูว่า boarding pass เนี่ยนะฮะก็คือเป็น boarding pass ที่เขียนด้วยมือนะฮะก็สวัสดีสำหรับชาว TikTok ที่เข้ามานะครับสามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้ดอกกุหลาบเป็นกำลังใจได้นะผมจะได้มาสรุปข่าวตรงนี้ให้เป็นประจำเลยนะฮะแล้วก็ทาง Facebook นะฮะแล้วก็ทางด้านของทาง YouTube ด้วยนะครับอ่ะทีนี้สายการบินก็กระทบนะฮะธนาคารก็กระทบนะฮะกระทบยังไงฮะธนาคารก็คือช่วงนั้นเนี่ยทำ transaction ไม่ได้ระบบล่มถูกไหมระบบมันล่มขึ้นมาโรงพยาบาลก็กระทบไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลลูกคงลูกค้าหรืออะไรตรงนี้มาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะค่อนข้างกระทบหลายที่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะอ่ะโอเคทีนี้ระบบเดี๋ยวผมต้องอธิบายก่อนนะว่าเอ่อทำไมเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันมันถึงเกิดขึ้นนะทำไมผลกระทบมันถึงมันถึงเกิดขึ้นก่อนนะฮะโอเคทีนี้มันอยู่ที่ข้อที่สองนะข้อที่สองมันเกิดจากการที่ว่า มันจะมีบริษัทที่ชื่อ CrowdStrike นะฮะ เรียกว่ามีความอัปเดตผิดพลาด นะฮะ โอเคนะฮะก็คือมีบริษัทที่ชื่อ CrowdStrike เนี่ยนะฮะผมถบถบนิดนึงนะบริษัทที่ชื่อ CrowdStrike นะ CrowdStrike เนี่ยเอ่อเป็นบริษัทน่าจะเป็นบริษัทอเมริกานะฮะที่ทำทางด้านของตัว Cyber Security นะทำด้าน Cyber Security อ่ะ Cyber Security คืออะไรบางคนสงสัยนะฮะ Cyber Security เนี่ยก็คือการโจมตีทางด้านไซเบอร์การโจมตีทางด้านอินเทอร์เน็ตหรือพวกแฮกเกอร์หรืออะไรพวกนี้ถูกไหมที่ที่เราเคยได้ยินนะพวกแฮกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับทีนี้บริษัท CrowdStrike เนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่า เอ่อทำงานให้กับหลายๆบริษัทเลยประมาณ สองหมื่น น่าจะประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บริษัทเลยนะ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บริษัทเลยฮะที่ที่เขาใช้ระบบ CrowdStrike ในการที่จะอัปเดตรักษาความปลอดภัยทาง Cyber Security ต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นองค์กรใหญ่ๆแล้วก็รวมถึงองค์กรที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะที่ที่ใช้ระบบตัว CrowdStrike ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะฮะทุกคนก็คิดว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจาก โอ เอส นะฮะหรือคิดว่าสาเหตุเนี่ยมันมันเกิดจากตัวระบบ Windows นะฮะแต่พอเราไปสืบสวนสาเหตุกันจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะสาเหตุมันไม่ได้เกิดจาก Windows ฮะก็คือสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากการที่อย่างที่บอกว่ามีบริษัท CrowdStrike เนี่ยซึ่งทำทางด้านของการป้องกัน Cyber Security การแฮกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่ามันเกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นนะฮะซึ่งในแง่ของเทคนิคเชิงลึกอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับการเขียนโค้ดหรืออะไรสักอย่างอ่ะซึ่งผมก็ไม่อยากจะลงลึกนะเพราะว่าพวกเราเอาเอาแค่สรุปตรงนี้ก็พอนะครับนะพอพอมันเกิดจากการ error ในการเขียนโค้ดในการไปดูข้อมูลตรงนี้นะฮะทำให้ผลกระทบคืออะไรฮะทำผลทำให้เกิดจอฟ้านะฮะจอฟ้าถูกไหม จอฟ้าตรงนี้ ซึ่งจอฟ้าตรงนี้นะฮะก็คือต้องบอกว่าใครที่ใช้งานตัว Windows อยู่นะใครที่ใช้งาน Microsoft Windows อยู่เนี่ยจะพบว่ามันเป็นปัญหาที่เรียกว่าคาราคาซังอ่ะนะมันเป็นปัญหาที่ที่เกิดมานานหลายปีอ่ะแล้วผมคิดว่ามันแก้ยังไงก็ก็แก้ไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะฮะคือเครื่องคอมของผมบางเครื่องก็ยังใช้ Windows สิบ อยู่นะฮะอัปเดตยังไงก็ก็ยังเป็นจอฟ้าอยู่ถูกไหมอัปเดตยังไงจอฟ้าอยู่ทีนี้มันเกิดจอฟ้าได้ยังไงเพราะว่าเกิดจอฟ้าจากความผิดพลาดของไอตัว CrowdStrike นี่แหละที่เขาทำให้เหมือนกับเป็นเป็นการเขียนโค้ดเขียนอะไร error ทำให้บริษัทนะที่ใช้ Windows นะแล้วก็ไอ้ สองหมื่น กว่าบริษัทเนี่ยประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บริษัทที่ใช้ Windows เนี่ยมัน error หมดเลยมันจอฟ้าหมดเลยถูกไหมอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย แล้วมันกระทบยังไงได้ทั่วโลกนะแล้วมันผลกระทบยังไงได้ทั่วโลกนะฮะอันนี้ผมต้องอธิบายนะฮะเป็นในแง่ของระบบคลาวด์ก่อนนะคือระบบคลาวด์เนี่ยอธิบายง่ายๆครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ศูนย์กลางนะที่ทุกคนเนี่ยคอมพิวเตอร์เล็กๆย่อยๆเนี่ยมันต้องไปดึงข้อมูลนะมันต้องไปดึงข้อมูลเนี่ยฮะคือซึ่งเนี้ยระบบคลาวด์เนี่ย <coughs> มันมีมาสิบกว่าปีแล้วเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องแต่ละบริษัทเนี่ย <coughs> ก็ run อยู่ด้วยตัวเองถูกไหมแต่มันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะมันก็เลยมีระบบ Public Cloud ขึ้นนะ Public Cloud คือมันอยู่ข้างบนถูกไหมแล้วก็คอมพิวเตอร์ย่อยๆในแต่ละประเทศแต่ละจุดเนี่ยก็ดึงข้อมูลขึ้นมาจากระบบไอตัว Public Cloud ตรงนี้นะฮะ ทีนี้ไอตัวระบบ Public Cloud ตรงนี้ครับมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดหลายค่ายนะมันมีอยู่กันทั้งหมดหลายค่ายนะฮะซึ่งค่ายที่ดังๆที่เกิดขึ้นแรกๆก็คือ เอ ดับเบิลยู เอส Amazon Web Service ถูกไหมแล้วก็อันหนึ่งก็คือของ Microsoft ก็คือ Microsoft Azure แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดังๆเอ่ออีกอันสองอันนะที่ดังๆก็มี Cloud Google นะฮะและอีกอันหนึ่งก็มีพวกระบบ Cloud Huawei อะไรเงี้ยนะไอ้ระบบ Cloud พวกเนี้ยมันมันมีอยู่หลายค่ายถูกไหมทีนี้เนี่ยพอ เออมันมีการอัปเดตผิดพลาด Error ตรงนี้แล้วเนาะมันจะทำให้ระบบ Cloud ของ Microsoft Azure เนี่ยมันมันมีปัญหานะเดี๋ยวผมผมเขียนภาพให้ดูแล้วกันเนาะสมมุติว่าผมย่ออันนี้แล้วกันเนาะเป็น Microsoft Azure เนาะ นะฮะตรงนี้มันมัน เอ่อมันจะมีปัญหาตรงนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอ่อ ระบบ Cloud Microsoft Azure ตรงนี้นะมันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็ พอมันมีปัญหาเนาะมันจะทำให้ระบบพวกคอมพิวเตอร์ย่อยๆอย่างเงี้ยมันมีปัญหาตามด้วย นะฮะมันก็จะมีระบบคอมพิวเตอร์ย่อยๆพวกนี้นะฮะมันก็จะมีมีปัญหาตามมาด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้แล้วกันเนาะถูกไหมฮะทีนี้พอระบบตรงนี้มันล่มเมื่อไหร่เนี่ยระบบย่อยๆข้างล่างเนี่ยมันก็ล่มตามมันมันมันล่มตามไปเลยนะฮะอ่าเพราะว่า Microsoft Azure เป็นของค่าย Microsoft ไงเป็นสาเหตุฮะว่าทำไมตรงนี้นะมันถึงล่มทั่วโลกทั้งในประเทศไทยด้วยเพราะว่าระบบใหญ่อะมันล่มนะพอระบบใหญ่มันล่มเนี่ยระบบย่อยๆตรงนี้ฮะมันมันก็ล่มตามไปเลยนะครับนะฮะซึ่งซึ่งสาเหตุตรงนี้นะฮะก็สอบสวนกันแล้วว่า Microsoft เนี่ยก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่เป็นที่ตัวเองนะไม่ใช่เป็นที่ Windows นะครับแต่ว่าเป็นที่ตัวตัว CrowdStrike เป็นที่ตัว CrowdStrike ทำให้เกิดตรงนี้ขึ้นมาซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์เพราะว่าอะไรเพราะว่าความเสียหายตรงนี้นะฮะเขาเขายังประเมินไม่ได้ชัดเจนมาแต่ว่าเท่าที่คร่าวๆที่เขาดูเนี่ยฮะมันประมาณ เอ่อห้าแสนล้านเหรียญทั่วโลกอ่ะห้าแสนล้านนะไม่ใช่ห้าแสนล้านบาทห้าแสนล้านเหรียญทั่วโลกด้วยนะฮะซึ่งระบบตรงนี้มันต้องบอกว่ามันมันมีมูลค่าที่สูงมากนะมันมีมูลค่าที่สูงมากที่ทำให้การทำงานอะไรเงี้ยมันติดขัดหลายอย่างนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันในแง่ของตัว บทเรียนเนาะ ในแง่ของบทเรียนแล้วก็ทั้งในแง่ของข้อคิด นะว่าเราจะไปยังไงต่อถูกไหมในแง่ของตัวบทเรียนนะฮะแล้วก็ตัวข้อคิดนะฮะตัวบทเรียนข้อคิดนะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในแง่ของตัวบทเรียนข้อคิดตรงนี้นะฮะเราเราจะได้ได้ข้อคิดยังไงอยู่บ้างเนาะโอเคอย่างแรกเนี่ยนะฮะคือต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นการโชคดีอย่างโชคดีอย่างหนึ่งที่คนใช้งาน Windows ทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยตรงนี้ไม่ได้ผลกระทบนะคนใช้งาน Windows อย่างพวกเราเนี่ยไม่ไม่ได้ผลกระทบตรงนี้นะครับเพราะว่าเออมันเป็นเรื่ององค์กรนะฮะแต่ในแง่องค์กรนะมันเกิดอะไรขึ้นฮะมันเกิดจากถ้าเกิดผมผมมองในแง่ของการลงทุนแล้วกันนะฮะอันนี้ผมผมไม่ได้มาแนะนำเรื่องการลงทุนหรือหรืออะไรนะแต่ว่า เอ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้มาแนะนำเรื่องการลงทุนหรืออะไรแต่ต้องบอกว่าเอ่อตรงเนี้ยผลกระทบมันก็คือในแง่ของหุ้นเนี่ยหรือมูลค่าของบริษัทนะฮะของบริษัทที่เป็นพวก Cyber Security ตรงเนี้ยนะฮะก็ต้องมีการระวังกันมากขึ้นนะก็ต้องมีมีการระวังกันมากขึ้นนะเพราะว่า โอกาสที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอเกิดขึ้นมาเนี่ยหุ้นหุ้นมันจะร่วงทันทีเลยนะอย่างหุ้นของ CrowdStrike เนี่ยผมก็ได้ยินมาว่ามันก็ร่วงประมาณน่าจะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะมันก็ร่วงประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะที่ที่มันร่วงออกมาตรงนี้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็ต้องมีการระมัดระวังกันมากขึ้นในการลงทุน ซึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือผมผมก็มองว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นผู้บริหารนะฮะในองค์กรใหญ่ๆนะครับสิ่งที่เราต้องระวังก็คือการเลือกเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้ฮะจำเป็นต้องต้องเลือกให้รอบคอบนะครับ อ่าแล้วก็บทเรียนอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจาก CrowdStrike เนี่ยเป็นบริษัทอเมริกาถูกไหมแล้วบางทีบริษัทอเมริกาเนี่ยเขาก็มีการใช้ service ตรงนี้ด้วยกันเองนะมีการใช้ service ตรงนี้ด้วยกันเองนะครับอ่าเพียงแต่ว่าในแง่ของบริษัทจีน บริษัทเกาหลีเนี่ยพวกนี้เขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีเหมือนกันนะเขาเป็นเจ้าของเทคโนโลยีในแง่ของการทำแอนตี้ไวรัสของตัวเองถูกไหมหัวเว่ยก็มี cloud ตัวเองเกาหลีก็มี cloud ตัวเองญี่ปุ่นหรืออะไรเงี้ยหลายๆชาติเนี่ยพยายามมีระบบ cloud ไอ ที ของตัวเองเนี่ยเพราะฉะนั้นชาติพวกนี้เขาจะรอดถูกไหมชาติพวกนี้เขาจะไม่ได้พึ่งพิงจากเทคโนโลยีของอเมริกาพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาจะรอดนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่าสำหรับส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมมองว่า อเมริกาเนี่ยไม่ไม่ได้เก่งหรือว่าเก่งเสมอไปหรืออาจจะไม่ได้เก่งอย่างที่พวกเราคิดก็ได้คือสมัยก่อนเนี่ยพวกเราคิดว่าชาติอเมริกาเนี่ยเป็นชาติที่เก่งมากแล้วก็หลายๆคนเนี่ยจำเป็นต้องทำตามเทคโนโลยีอเมริกาหรือนู่นนี่ถูกไหมแต่พอเกิดเหตุการณ์เนี้ยทำให้เรารู้ว่าระบบปฏิบัติการนี่ก็จะเป็น Microsoft หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็มาจากอเมริกาถูกไหมบริษัท CrowdStrike เนี่ยที่ทำทางด้าน Cyber Security ตรงนี้นะฮะก็มาจากอเมริกานะครับแล้วระบบตรงนี้มันมันก็ล่มแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่าเป็นประเทศอื่นหรือใช้ระบบอื่นอย่างเช่นใช้หัวเว่ยหรือว่าใช้ระบบอื่นที่ไม่ใช่จากอเมริกาตรงนี้ หรือว่าใช้ระบบ Cyber Security ที่ไม่ได้มาจากอเมริกาตรงนี้ไม่ได้มีผลกระทบเลยนะ ตรงนี้ไม่ได้มีผลกระทบเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทเรียนอย่างหนึ่งเนี่ยฮะที่เราต้องควรคิดก็คือเทคโนโลยีของอเมริกาเนี่ยไม่ไม่ได้ดีเสมอไป นะเทคโนโลยีของอเมริกาอาจจะไม่ดีแต่ผมก็ไม่ได้บอกเทคโนโลยีอเมริกาไม่ดีนะมันก็ดีเพียงแต่ว่าณตอนนี้นะฮะในแง่ของระบบ IT นะในระบบ IT เนี่ยเราอาจจะต้องมีทางเลือกมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของชาติจีน ชาติเกาหลี หรืออนาคตอาจจะเป็นชาติญี่ปุ่น หรืออนาคตอาจจะเป็นของไทยเราเองก็ตามเนี่ยนะฮะอย่าอย่ามองข้ามเทคโนโลยีของของตรงนี้นะครับอันที่สองเนี่ยที่ผมมองว่าได้บทเรียนนะก็คือต้องบอกว่า ในแง่ของการที่เราต้องไม่ประมาทแล้วก็หาทางเลือกนะฮะอันเนี้ยผมผมมองว่า องค์กรส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเอ่อเรียกว่าส่วนหนึ่งแล้วกันนะคือคือส่วนหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าไม่หนีไม่พ้นหรอกใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ถูกไหมเพราะว่า Windows เนี่ยเป็นเป็นผู้นำเป็นอะไรหรืออาจจะมีไม่เยอะมากนะมีไม่เยอะมากนะฮะที่ใช้พวกระบบปฏิบัติการพวก Unix Linux หรือว่าระบบปฏิบัติการฟรีอะไรพวกนี้แต่มันไม่ได้เยอะมาก หรือถ้าเกิดเป็นพวก Windows Enterprise เนี่ยผมมองว่ายังไม่นิยมนะแต่ว่าตอนนี้พอเราใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ถูกไหมหลายๆองค์กรใช้ตรงนี้ แล้วก็พอมีปัญหากับตัว Cloud อ่ะ Microsoft Azure อย่างที่ผมบอกว่าเนี่ยพอมีปัญหากับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้ล่มหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่องค์กรควรจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมก็คือในแง่ของการที่ว่าหาระบบสำรอง หรือหาระบบ backup เอาไว้ถูกไหมเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบทเรียนที่สำคัญเลยนะว่าเออถ้าเกิดสมมติระบบหลักเราล่มเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเรามีระบบสำรองเนี่ยนะเราสามารถ reboot ให้ระบบสำรองตรงนี้ฮะมามาแทนที่ระบบระบบหลักได้นะสามารถระบบมามาตรงนี้ได้นะฮะแต่ว่าพอบทเรียนตรงนี้นะฮะพอมันไม่ได้มีระบบสำรองเนี่ยพอล่มแล้วเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหมันก็เลยแบบแบบมีความเสียหายเยอะมากเลยนะมีความเสียหายเยอะมากเลยนะครับนะยังไงอย่างนี้ก็ ทักทายกันได้นะครับสำหรับตัวทาง TikTok นะฮะเห็นมาจอยกันหลายๆท่านนะครับได้ข่าวนี้เป็นยังไงบ้างหรือว่ารู้สึกเป็นยังไงก็ทักทายกันมาบ้างนะฮะอ่าเดี๋ยวผมพิมพ์ทักทายพวกเราหน่อยนะฮะ อ่า นะครับนะพวกเราก็ทักทายกันมาได้นะนะทักทายกันมาได้ว่าเป็นยังไงบ้างระบบนี้อ่าเป็นเป็นว่าเป็นบทเรียนนะโดยเฉพาะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ว่าคุณจะทำงานในวงการ IT เนี่ยอันเนี้ยจะจะเป็นบทเรียนเยอะเลยหรือไม่ว่าตอนนี้คุณจะไม่ได้ทำงานในวงการ IT ก็ตามนะฮะตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องต้องให้ความสำคัญนะเป็นเรื่องใหญ่มากเลยที่เราต้องให้ความสำคัญในแง่ของตรงนี้ว่าเราจะได้มีมีการระวังกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะอีกจุดหนึ่งอันนี้ที่ ผมผมรู้สึกอะนะแต่วันนี้อาจอาจจะ เออไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับระบบ IT หรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะก็เลยเรียกว่าเป็นเรื่องที่ว่า อยู่ถูกที่ถูกเวลานะคือถ้าเกิดเหมือนกับว่าเราอ่ะเออเรียกว่ามีดวงดีแล้วกันนะฮะเราเราไม่ได้แบบว่า เออไม่ได้เอาเรื่องลบๆมาไม่ได้มานู่นเอานี่มาจัดกับตัวเองอะไรเงี้ยแล้วเราอยู่ในดวงดีเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีเนี่ยผมมองว่าเราก็จะไม่เจอแบบนี้นะเราก็จะไม่เจอแบบนี้เราก็จะเดินทางไปไหนก็ปลอดโปร่งแล้วก็ไม่เจอช่วงเหตุการณ์ที่ที่เจออย่างนี้นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ย เออก็ก็เป็นข่าวหนึ่งอะนะที่ที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้เราไปเสพข่าวลบหรืออะไรตรงนี้มากมายนะให้เราพยายามทำใจที่ดีให้เราคิดว่าทุกๆวันเนี่ยเราเดินทางไปไหนมันก็มีการปลอดโปร่งปลอดโปร่งโล่งหรืออะไรตลอดเวลาเนี่ยนะฮะอยากจะให้พวกเราคิดแบบนี้นะถ้าเกิดพวกเราคิดแบบนี้นะฮะการเดินทางหรือไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามเนี่ยมันก็จะปลอดโปร่งไปด้วยนะนี่ก็เป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่เจอแหละมีแค่คนส่วนน้อยอ่ะที่อาจจะแบบว่าไปแล้ว flight delay หรืออะไรเงี้ยหรือว่าจังหวะนั้นพอดีที่ทำธุรกรรมทำการเงินหรืออะไรเงี้ยก็ก็ไม่เกิดกระทบอย่างวันศุกร์เนี่ยผมก็ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะผมก็วันนั้นเนี่ยผมก็มีฝึกอบรมที่บ้านนะฮะก็ใช้ทั่วๆไปนะฮะแต่คือผมก็ไม่ใช้ Windows นะเพื่อนผมใช้ Mac ใช้ Mac โอ เอส แล้วก็ใช้ระบบทั่วๆไปแต่แต่อีเมลอะไรก็ไม่ได้ล่มนะอีเมลส่วนบุคคลอะไรของ Microsoft อะไรเงี้ยก็ใช้ได้ปกติก็ไม่ได้ล่มแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องธุรกิจเป็นอะไรเงี้ยระบบมันมันก็จะล่มเท่านั้นเองนะฮะเนาะเพราะนั้นอันนี้มันก็จะเป็นในแง่ของตัวบทเรียนที่ผมได้มาแล้วก็เอามาสรุปให้พวกเรานะครับในแง่ของการที่ ไอ ที ล่มทั่วโลกนะฮะเดี๋ยวก็คงมีการพูดถึงกันอีกสักระยะเพราะว่าคือมันเป็นการที่เออเป็นเรื่องเรื่องใหญ่อะเพราะว่าการเสียหายมันเยอะมากแล้วก็อนาคตเนี่ยนะก็ควรจะต้องมีการระวังมากขึ้นแต่ตรงนี้เขาสรุปแล้วนะว่ามันไม่ใช่การโจมตีทางไซเบอร์นะมันไม่ใช่มีการแฮกเกอร์หรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้มีตรงนี้แต่เขาสรุปออกมาแล้วว่ามันเป็นเอ่ออย่างบริษัท CrowdStrike เนี่ยเขาก็ออกมายอมรับผิดว่าเป็นที่เขาอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ เตรียมตัวอะไรกันมากขึ้นนะก็มีการเตรียมตัวอะไรมากขึ้นนะครับผมนะฮะโอเคเนาะวันนี้ก็เปลี่ยนแนวนิดนึงนะฮะเปลี่ยนแนวนิดนึงในแง่ของการเอาข่าวสารที่มาสรุปนะฮะแต่ว่าผมก็ต้องต้องสรุปข่าวสารที่มันโอเคนะข่าวสารอะไรที่มันลบๆมากๆหรืออะไรที่มันไปในเชิงการเมืองหรือฆาตกรรมอะไรผมผมคงไม่ได้มาสรุปตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็มาสรุปเฉพาะข่าวที่ทันเหตุการณ์ข่าวเทคโนโลยีหรือข่าวอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดผมทราบมาเนี่ยก็จะพยายามสรุปอยู่ในภาษาคำพูดของตัวเองนะในในโฟลว์ของตัวเองตรงนี้นะฮะเพราะผมมาสรุปตรงนี้พวกเราก็จะได้เออเอามาเรียนรู้กันตรงนี้นะฮะแล้วก็จะได้เอาเอาไปใช้กันนะครับผมนะฮะเพราะนั้นสรุปอีกทีนึงนะว่าเหตุการณ์นี้เกิดเกิดขึ้นยังไงนะครับอันแรกก็คือเกิดเมื่อวานนะเกิดวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะน่าจะเป็นช่วงบ่ายเวลาประเทศไทยแล้วก็กระทบทั่วโลกทั้งหลายๆภาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนภาครัฐโดยเฉพาะสายการบินเนี่ยอันนี้ด่วนมากเลยเพราะว่าไทยบินช่วงนั้นเนี่ยก็เช็คอินหรือ flight ก็เช็คข้อมูลไม่ได้เรื่องโรงพยาบาลเช็คข้อมูลคนค้าไม่ได้ เรื่องแบงก์เรื่องอะไรเงี้ยก็ทำธุรกรรมทำอะไรกันไม่ได้นะฮะแล้วก็ สาเหตุที่ล่มเนี่ยอย่างที่บอกแล้วบริษัท Cyber Security ชื่อ CrowdStrike ทำอัปเดตระบบผิดพลาดนะฮะทำให้มีการล่มใน Windows นะฮะใน Windows องค์กรนะไม่ใช่ Windows ส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็กระทบตรงที่ว่ามันมีพวกระบบคลาวด์ของ Windows ที่เรียกว่า Microsoft Azure เนี่ยพอมันล่มขึ้นมาเนี่ยจะทำให้บริษัทเอ่อคอมพิวเตอร์ที่อยู่ย่อยๆเนี่ยไม่สามารถเรียกข้อมูลจาก Microsoft Azure ได้นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนตรงนี้ใช้ไม่ได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือในแง่ของบทเรียนผมก็มองว่าอันเนี้ยเราก็ต้องทางองค์กรก็ต้องมีการเตรียมตัวมากขึ้นโดยเฉพาะในการพึ่งพาเทคโนโลยีจากอเมริกาคืออเมริกาก็คงต้องใช้อเมริกาอยู่แล้วล่ะแต่ผมว่าคนไทยเราเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมนะเพราะเดี๋ยวนี้ผมไม่ได้มาเชียร์อะไรพิเศษนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเริ่มทันกันมากขึ้นนะเทคโนโลยีนอกจากประเทศอเมริกาประเทศยุโรปประเทศจีนประเทศเกาหลีเงี้ยก็เริ่มมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับเนาะก็เริ่มมีแล้วก็ในแง่ของตัวที่ว่าจะเป็นตัว การหาระบบสำรองนะเพราะว่าการที่ระบบหลักมันล่มเนี่ยแต่ถ้าเกิดเรามีระบบสำรองได้ดีนะโดยเฉพาะระบบสำรองถ้าเกิดมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบหลักเลยหรืออย่างเงี้ยก็โอเคนะครับแต่ส่วนเรื่องของระบบปฏิบัติการ Windows เนี่ยผมคิดว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะเพราะว่า Windows เนี่ยมันก็ยังเป็น โอ เอส หลักในในองค์กรหลาย ๆ ที่นะฮะอาจจะระบบบริการอื่น ๆ พวกฟรีต่างๆ Linux หรืออะไรพวกนี้ Unix อะไรพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้นิยมเท่าไหร่ หรือถ้าเกิดผม Windows เนี่ยผมก็ไม่แน่เออหรือถ้าเกิดพวก Mac เนี่ยนะตระกูล Apple เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำระบบบริการ Enterprise ได้ได้ดีแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้มันน่าจะยังอยู่แค่บุคคล อนาคตเราก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีผลกระทบยังไง ทั้งในแง่ของตัว Microsoft เองตัว CrowdStrike เอง แล้วก็ผลกระทบในแง่ของที่เป็นบริษัทคู่แข่งของ Microsoft โดยเฉพาะพวก โอ เอส ต่างๆ หรือพวกระบบ Cloud เอ ดับเบิลยู เอส Google เนี่ยต้องดูว่ามันมันมีการตื่นตัวมันมีการ Active แค่ไหนนะแล้วก็สุดท้ายอย่างที่ผมบอกแล้วก็เป็นจังหวะเวลา คือถ้าเกิดเราคิดว่าเราโชคดีตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยเราคิดว่าวันเราเราจะแคล้วคลาดเราไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้มันมันก็จะไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับผมนะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสามข้อหลักๆแล้วก็ผมสรุปจากไลฟ์วันนี้นะโอเคครับนะยังไงก็เห็นทุกคนก็มาติดตามกันพอสมควรนะฮะทาง TikTok ก็อาจจะมี error มีอะไรบ้างนะเพราะว่านี้เป็นครั้งแรกๆที่ผมเอามาทำตัว Live Studio นะ Live Studio แต่มันก็จะดีขึ้นนะเพราะว่าคือผมก็จะเห็นพวกเราได้ชัดเจนมากขึ้นอะว่าพวกเรามาจอยกันกี่คนมีแชทมีอะไรกันบ้างอะนะเออก็ก็จะจะชัดเจนกันมากขึ้นนะฮะผมก็โอกาสหน้ายังไงถ้าเกิดผมใช้ตรงนี้คล่องมากขึ้นนะถ้าตรงนี้คล่องมากขึ้นก็จะได้ติดตามพวกเราแล้วก็รวมถึงทาง Facebook ด้วยวันนี้ไลฟ์ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะถ้าเกิดติดตามชอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ก็สามารถแจ้งกันมาได้ที่เพจหรือว่าที่ ไลน์ แอด Master Tony นะก็สามารถแจ้งกันมาได้ก็ครั้งหน้าก็จะได้มีเรื่องดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะผมก็พยายามทำหลายแนวแหละนอกจากในแง่ของการขายการพัฒนาตัวเองก็อาจจะมาสรุปรีวิวข่าวนะอนาคตก็อาจจะมารีวิวเรื่องอื่นๆบ้างนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานขายเรื่องอะไรเงี้ยนะเนื้อหามันก็จะได้ไม่เป็นเรื่องเดียวๆหรือซีเรียสเกินไปเนาะเพราะนั้นวันนี้นะครับนะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันไอไลฟ์ครั้งหน้านะครับผมคืนนี้ขอให้ทุกคนมีค่ำคืนที่ดีมีชีวิตมีความสุขแล้วก็มีพลังแล้วขอให้โชคดีในทุกวันครับสวัสดีครับ